คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตบนสวรรค์ พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและมีเกียรติ และความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ได้ทรงให้พระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์เป็นที่จดจำ พระเจ้าทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณาต่อคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์และน่าคล้ามกลัวจริงๆ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าจงตั้งใจต่อถ้อยคำจากปากของเรา อย่าให้ใจของเจ้าหันไปตามทางของนาง อย่าเจนอยู่ในวิถีของนาง เพราะการงานของเนื้อหนังทั้งสิ้นนั้น เป็นเชื้อบาปชั่วที่จะทำให้คนชอบธรรมเสื่อมจากพระสิริของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ถ้าพระองค์จะทรงหมายความบาปผิดไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าเจ้าข้า ผู้ใดจะยืนอยู่ได้ และพระเจ้าจะทรงปฏิเสธเครื่องบูชาอันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังที่นำมามอบถวายแด่พระองค์ วันเทศกาลข้างขึ้น และวันสะบาโต และการเรียกประชุม พระองค์ทรงตรัสว่าเราทนต่อความบาปชั่วและการประชุมตามพิธีไม่ได้อีก ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขออย่าให้จิตใจของข้าพงหลายเอ็นเอียงไปหาความชั่วใดๆอีกเลยพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า การตีสอนของพระองค์ยังคงดำเนินกันต่อไป เหตุเพราะบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นยังสารวนอยู่กับการชั่วร้าย ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ นับถือศาสนาเพียงแต่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาทั้งหลายกลับไม่ยอมรับ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความมืดบอดในฝ่ายวิญญาณ อำนาจของความบาปกำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องคุ้มครองจิตใจและความคิดของพวกหลายให้มั่นคงอยู่ในมรรคาของพระองค์ และขอให้คริสตชนทุกๆคนยังคงเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างในการประกาศเป็นพยานเพื่อนำคนบาปอีกมากมายมาถึงความรอดตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน